สวัสดีค่ะ สุพัตราพาสวยวันนี้จะมาแนะนำตัวทำความสะอาดคิ้วหลังสักนะคะ ตัวแรกที่อยากแนะนำเลยนะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ เป็นน้ำเกลือนะคะ น้ำเกลือล้างแผลของเราเนี่ยค่ะ ตัว Clean and Clear เนี่ยนะคะ ตัวนี้จะราคาถูกแล้วก็หาซื้อง่ายตามร้านขายยาตามเซเว่นตามโลตัสบิ๊กซีมีขายหมดนะคะ ตัวนี้ก็กระปุกละประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า บาท ถ้ากระปุกเล็กนะคะ กระปุกใหญ่ก็ ห้าสิบ เจ็ดสิบ แล้วแต่ค่ะว่าเล็กใหญ่ขนาดไหน ส่วนตัวต่อมาค่ะ โฟมนะคะ เป็นโฟมทำความสะอาดคิ้วหลังสักเช่นกันค่ะ ตัวนี้จะทำความสะอาดออกได้ง่ายมาก ตัวนี้แต่ว่าราคาก็จะสูงกว่าตัวแรกนะคะ หาซื้อได้ตามตัวแทนจำหน่ายอุปกรณ์หรือว่าสีสักคิ้วทั่วไปค่ะ ส่วนตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ วัสลีนค่ะ ตัวนี้สารพัดประโยชน์มากเลยกับวัสลีนนะคะ ไม่ว่าจะทาหน้าทาผิว บำรุงหน้าบำรุงผิว แล้วก็ทำความสะอาดคิ้วได้นะคะ หลังสักสามารถใช้ได้เช่นกันค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็ตัวนี้เลยค่ะ ทิชชู่เปียกนะคะ ปราศจากแอลกอฮอล์ก็สามารถทำความสะอาดได้ล้ำลึกแล้วก็สะอาดได้ดีเช่นกันค่ะ ส่วนตัวนี้ก็ต้องใช้คู่กับสำลีนะคะ ตัวนี้ก็ต้องใช้คู่กับสำลีเหมือนกัน แล้วก็วัสลีนก็ต้องใช้คู่กับสำลีเหมือนกัน ส่วนตัวนี้ทิชชู่เปียกไม่ต้องใช้คู่กับสำลีก็ได้ค่ะ สามารถใช้เดี่ยวๆได้ จะเป็นน้ำเกลือหรือว่าจะเป็นน้ำสเตอริไลซ์นะคะ ตัวนั้นก็ใช้ได้เช่นกันค่ะ มีคุณสมบัติที่คล้ายๆกันเลยค่ะ คือทำความสะอาดแผลได้ดีแล้วก็ไม่รู้สึกแสบนะคะ หรือเพื่อนๆท่านใดที่มีน้ำยาที่ช่วยเช็ดทำความสะอาดคิ้วหลังสักได้ง่าย สะอาดได้หมดจด จบงานได้เร็วกว่าก็สามารถแนะนำเข้ามาได้นะคะ ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งๆให้ช่างพัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ